สวัสดีค่ะ เรามาพบกันกับบทที่ 5 กราฟของฟังก์ชันกำลังสองนั่นเอง ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อน อันเรื่องนี้ก็อยู่ในสาระนี้นะจ๊ะ อยากรู้ไปอ่านเอง อธิบายบางคนก็ไม่อยากฟัง ไปรู้จุดประสงค์กันเลยดีกว่า จุดประสงค์ว่าบทนี้เรียนแล้วจะต้องทำอะไรได้บ้าง ก็คือ นี่เลยค่ะ ต้องระบุ ลักษณะของกราฟ เอาเลเซอร์ดีกว่า ยังไงต้องระบุลักษณะของกราฟได้นะคะ ว่ากราฟมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ต้องเขียนกราฟได้แค่นั้นเองนะคะ โดยที่กราฟมันมีกี่รูปแบบ 1 แบบ 2 แบบ 3 แบบ 4 แบบ 5 แบบ กราฟ รูปแบบพื้นฐานของกราฟมีทั้งหมดตั้ง 5 แบบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปได้ไม่ยากหรอกนะ แล้วส่วนที่2ก็คือนำความรู้ที่เกี่ยวกับ ฟังก์ชันกำลังสองนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหานั่นเอง เราไปลุยกันเลยนะคะ แนะนำขั้นเกริ่นนำก่อน ในชีวิตประจำวันเราจะพบปริมาณ 2 ปริมาณที่เกี่ยวข้องกันอยู่เสมอ อย่างเช่น ปริมาณสินค้ากับราคาสินค้า ความสูงจากระดับน้ำทะเลกับอุณหภูมิ ความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณนี้สามารถแสดงได้ในรูปทั้งแบบข้อความ แบบตาราง แบบแผนภาพ แบบคู่อันดับ แบบกราฟ หรือสมการก็ได้นะคะ อย่างเช่นดังสถานการณ์ดังต่อไปนี้ แหม อันนี้อะไรเอ่ย มังคุดใช่ไหมคะ กดผิด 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 มังคุดไม่ เขาขายกิโลละ 30 บาท ติ้งต่างว่ามังคุดกิโลละ 30 บาทนะคะ ถ้าเราซื้อมังคุดสัก 5 โล จะต้องเสียตังค์กี่บาท นี่ ใช่ไหมคะ ไปดูกัน เอาสถานการณ์มังคุดนี่แหละ ช่วงนี้เห็นมังคุดเยอะ ประเดิม เขาบอกว่ามังคุด 1 กิโล ราคา 30 บาท ใช่ไหมคะ นี่ไง เซลล์ค่ะ 30 บาท 30 บาทต่อกิโล ถ้าเราซื้อ 1 โล เราก็ต้องจ่ายตังค์ 30 บาท ใช่ไหม ถ้าซื้อ 2 กิโล เราก็ต้องจ่ายตังค์ 60 บาท อันนี้ตัวอย่าง อันนี้เอาเป็นแบบตรงๆประมาณว่าซื้อในห้างนะ คือแบบหน่วยต่อหน่วยเลย ไม่มีลดแลกแจกแถม ไม่มีประมาณว่า 3 โล 100 4 โล 100 อะไรอย่างนั้นไม่มีนะ อันนี้เอาตามแบบตรงๆ ถ้าซื้อ 3 โล ก็จะเป็น 3 คูณกับ 30 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 90 บาท ถ้า 4 กิโล 4 3 12 เป็น 120 บาท ถ้า 5 กิโล ก็จะเป็น 150 บาท อันนี้คือการเขียนความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของมังคุดกับราคาของมังคุดในรูปแบบตาราง อย่างเมื่อกี้เกริ่นไว้แล้วว่ามันสามารถเขียนได้หลายรูปแบบ เป็นภาพก็ได้ นี่ไงข้างบนเป็นภาพ อันนี้คือแบบตาราง ต่อไปเราจะไปเขียนเป็นแบบ แผนภาพแบบโครงสร้างที่ฟังก์ชันเขานิยมเขียนกัน เรากำหนดให้ชุดหน้าคือน้ำหนักของมังคุดเหมือนเดิมเลยนะ ชุดหน้าคือมังคุด ชุด 2 คือราคาของมังคุดเหมือนเดิม แต่เขาจะเขียนในลักษณะเชื่อมโยงกัน นะคะ เชื่อมโยงกัน 2 กลุ่ม ระหว่างกลุ่มหน้ากับกลุ่มหลังนะคะ กลุ่มหน้าของเรา มันก็จะเหมือนเปรียบเสมือนค่า x กลุ่มหลังก็เปรียบเสมือนค่า y นะคะ จับคู่กันซิ x กับ y จะเป็นยังไง เราจะเชื่อมโยงไปสู่คู่อันดับอีกทีหนึ่งนะอ้าวอย่างถ้ามังคุด 1 กิโลกรัม เราก็ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะ 30 บาทใช่ไหมคะ 2 ก็ 60 เหมือนเมื่อกี้เลย 3 ก็ 90 4 กิโล 120 ใช่ไหมคะ และสุดท้าย 5 กิโลก็เป็น 150 อันนี้ก็คือการเขียนความสัมพันธ์ในอีกแบบหนึ่ง คือเห็นให้ชัดๆเลยว่าใครคู่ใครนะคะ อันนี้ก็ใช่ ต่อไปถ้าเราไปเขียนอีกแบบหนึ่ง ไปต่อเลยหน้าต่อไป เนี่ยจากตารางเมื่อกี้นะกับแผนภาพเมื่อกี้2อย่างนะ ตารางคือทางซ้ายแผนภาพคือทางขวาที่เชื่อมโยงกันอยู่ เราจะใช้คู่อันดับในการแสดงความสัมพันธ์ของไอ้2อย่างเมื่อกี้มันคือเรื่องเดียวกันแต่เขียนใน2แบบเมื่อกี้ โดยให้ชุดแรกคือน้ำหนักของมังคุดเป็นกิโลกรัม แล้วชุดหลังคือราคาที่เราจะต้องจ่ายเงินเป็นบาทนะคะ เขียนคู่อันดับก็จะมาเป็นนี่ไง 1 กิโลกรัม 30 บาท 2 กิโลกรัม 60 บาท 3 กิโลกรัม 90 บาท 4 กิโลกรัม 120 บาท และ 5 กิโลกรัมเหลือ 150 บาท อันนี้คือการเขียนแบบ คู่อันดับ จำได้ไหมพอเราเรียนมาแล้ว คู่อันดับนี่ก็หมายถึงว่าตัวหน้าคือค่า x ตัวหลังคือค่า y นั่นเองนะคะ คือคู่อันดับ แล้ว เมื่อเราพิจารณาความสัมพันธ์ไอ้ข้างบนนี้แล้วจะพบว่าในการคำนวณ ราคาของมังคุดนั้น เราก็คำนวณจากเอาน้ำหนักเขาคูณด้วยราคาใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็นจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายออกมา โดยน้ำหนักมังคุด1ค่าก็จะได้ราคา1ค่า ก็อย่างเช่น ถ้า1กิโลเขาก็ได้แค่30 บาท ถ้า5กิโลเขาก็ได้150 บาท อันนี้คือว่า1ค่าก็ได้1ราคานะคะ1กิโล ซึ่งความสัมพันธ์เช่นนี้ในทางคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าฟังก์ชัน ก็คือสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันนี้แหละ แต่ถ้าเรียกให้เป็นภาษาคณิตศาสตร์คือมันคือฟังก์ชันความสัมพันธ์ของสิ่งสองสิ่งเนี้ยนะ ความหมายจริงๆของเขาฟังก์ชัน ก็คือความสัมพันธ์ของปริมาณ x และปริมาณ y โดยที่ปริมาณ x แต่ละค่าเน้นนะ โดยที่ปริมาณ x แต่ละค่า คิดก่อน จะมีปริมาณ y ที่สอดคล้องกันเพียงหนึ่งค่าเท่านั้น หมายความว่ายังไง ความสัมพันธ์ของ x กับ y เข้าใจความสัมพันธ์ของ x y ก็คือมี x กับ y แหละ ตัวหน้ากับตัวหลัง โดยปริมาณ x ในแต่ละค่าก็คือ x ทุกๆตัว จะต้องมีปริมาณ y ก็คือ x ทุกตัวจะต้องไปจับคู่ y ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น สรุปภาษาชาวบ้านเลยก็คือ ถ้าฟังก์ชัน ถ้ามันจะเป็นฟังก์ชัน px เนี่ย ห้ามหลายใจ ห้ามเจ้าชู้ px จะต้องไปจับ py ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ถ้า px หลายใจเมื่อไหร่ มันจะไม่ใช่ฟังก์ชัน ครูขาหนูก็ยังงงอยู่ดีถ้ายังงงอยู่ดีไปดูตัวอย่างที่เป็นรูปภาพกันเลย อ้าว นี้จะเป็นตัวอย่างความสัมพันธ์นะ เราจะมาดูกันว่าอันไหนเป็นฟังก์ชันไม่เป็นฟังก์ชัน ดูชุดคู่แรกก่อน กลุ่มหน้าคือค่า x กลุ่มหลังคือค่า y ก็คือแทนสถานการณ์ต่างๆทั่วไปนะ ถ้าลักษณะอย่างนี้ 1 1 ไปหาพี่ A ไอ้2ไปหาพี่ D 3ไปหาพี่ C 4ไปหาพี่ B อันเนี้ยเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชัน นึกถึงนิยามเมื่อกี้นะ คือพี่ x แต่ละตัวจะไปหาพี่ y ได้เพียงตัวเดียวเท่านั้น พี่ x แต่ละตัว คำตีความหมายให้คำว่าพี่ x แต่ละตัวก็ต้องหมายความว่าเราต้องใช้ x ครบทุกตัว แล้วเขาก็บอกว่า x จะต้องไปหาพี่ y เพียงตัวเดียวเท่านั้น ก็แสดงว่า x ห้ามเจ้าชู้ คือ px ต้องจับได้แค่ตัวเดียวคราวนี้เรามาดูประเด็นแรก ใช้ x ครบทุกตัวไหม x มี 1 2 3 4 โดนโยงออกไปหมดเลย แสดงว่าพี่ x ใช้ครบ ข้อ 2 พี่ A เจ้าชู้ไหม ก็ 1 ก็ไปข้างเดียว 2 ก็ไปข้างเดียว 3 ก็ไปข้างเดียว 4 ก็ไปข้างเดียว แต่ละคนไปอย่างละครั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเขาไม่เจ้าชู้เลย แล้วก็ใช้ครบด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะคะ ผ่านไปตัวอย่างแรก ต่อไปตัวอย่างที่2ความสัมพันธ์นะ 1 ไปหา B 2 ไปหา C 3 ไปหา A 4 ไม่ไปหาใครเลย ถามว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่ ไปดูข้อ 1 ใช้ A ครบทุกตัวไหม A มี 1 2 3 4 ไปแค่ 1 2 3 ไอ้ 4 ติดแงบอยู่เนี่ย ไอ้ 4 ไม่ยอมไป เพราะฉะนั้นอันเนี้ยข้อแรกก็ไม่ผ่านละ ใช้ไม่ครบทุกตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ ไม่ต้องพิจารณาต่อเลย ข้อแรกก็ไม่ผ่านแล้วนะคะ ตัวอย่างต่อไป 1 ไปหา B 2 ไปหา B 3 ก็ไปหา B 4 ก็ไปหา B ถามว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่ เป็นไม่เป็น ข้อ 1 x ใช้ครบไหม x มี 1 2 3 4 มีทางออกกันหมดเลย ครบ x เจ้าชู้ไหม x ไป A ไอ้1ไปครั้งเดียว ไอ้2ก็ไปครั้งเดียว ไอ้3ก็ไปครั้งเดียว ไอ้4ก็ไปครั้งเดียว ไอ้ x ก็ไม่เจ้าชู้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นฟังก์ชัน เราไม่ต้องไปสนใจพี่ y นะคะ เรา no care พี่ y นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ b มันอยากจะชูเรื่องของมัน แต่ไอ้ฝั่งเนี้ยเขาไม่เจ้าชู้นะคะ กลุ่ม x เขาไม่เจ้าชู้ เพราะฉะนั้นก็เป็นฟังก์ชันนะคะ อ้าวไปต่ออีกสักชุดหนึ่ง1ไป A 2ไป A 3ไป C 4ไป C อันนี้เป็นหรือไม่เป็น พิจารณา2ข้อเหมือนเดิม ข้อ1 โอ้ย วงไปซะละ 1 A ใช้ครบทุกตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ไปแค่คนละครั้ง เพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชันนะคะ มือเร็วไปนิด อ้าว ตัวอย่างที่ต่อไป <laughs> ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 4 5 1 ไป B 2 ไป C 3 ไม่ไป 4 ก็ไป B อ้าว ประการแรกใช้ครบไหม ไม่ครบ เหลือไอ้3ใช่ไหมคะ เหลือไอ้3ไม่ครบ เพราะฉะนั้นเป็นไหมเนี่ย ไม่เป็นเนาะ ไม่เป็น วงเลย ไม่เป็นค่ะ ใช้ไม่ครบ ตัวอย่างสุดท้าย 1 ไป B 2 ไป B 3 ไป A 3 ไป D ด้วย <laughs> ไอ้อย่างนี้เป็นไม่เป็น โห เสียงใครบีบแต่ลั่นสักขนาดนั้น ประเด็นแรก A ใช้ครบไหม ไปครบหมดเลย A เจ้าชู้ เอ้ย พูดผิด X ใช้ครบไหม X ใช้ครบหมดเลย 1 2 3 4 ครบ แล้ว X เจ้าชู้ไหม เจ้าชู้ ไอ้3เจ้าชู้นะคะ อยู่กลุ่ม X เนี่ย ไอ้เนี่ยเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นไม่เป็นนะคะ ไป2หนได้ยังไง ไปได้แค่หนเดียวเท่านั้น อันนี้เข้าใจยังความหมายของฟังก์ชันนะคะ เราดูแค่ตัวหน้า ไปให้ครบทุกตัวและไปแค่ตัวละครั้งพอนะคะ ส่วนจะไปหาใครช่างหัวเขานะคะ โอเค ตามนี้ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างวันแรกของนี้นะคะ การจากเครื่องจักรฟังก์ชันที่กำหนดให้นักเรียนใส่ค่า x หย่อนลงไปในเครื่องจักร แล้วเติมผลลัพธ์ y ลงไปในตารางให้ถูกต้องนะคะ พร้อมทั้งเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง x และ y ในรูปสมการ โจทย์อันนี้ครูเอามาจากสสวทเลยนะจ๊ะ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อย อ้าว ประการแรก ถ้าเราเอา x หย่อนลงไป คือเอา x หย่อนเข้าไปในปากนี้นะคะ มันจะเป็นยังไง ถ้า x ของเราเป็นลบ3มองไม่เห็นแน่เลย เนี่ย ถ้า x เป็นลบ3เอาลบ3หย่อนลงไป ลบ3ลงไปเสร็จไปคูณด้วย2คูณ2เสร็จลบด้วย1แล้วก็ถึงจะออกมาเป็นพี่ y อ่ะ เรามาคิดกัน ถ้าเอาลบ3หย่อนลงไป จากนั้นไปทำไมคูณด้วย2ใช่ไหมคะ พอคูณด้วย2ได้เท่าไหร่น่ะ3 2 6ลบคูณบวกใช่ไหมคะ ลบคูณกับเครื่องหมายบวกก็จะต้องเป็นเครื่องหมายติดลบใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลบ6จากนั้นเขาบอกว่าลบออกอีก1ลบออกอีก1ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ลบ7ถูกต้องอ้าวต่อไปเอาลบ2ไปหย่อน ลบ2หย่อนไปแล้วไปคูณอีก2ก็กลายเป็นลบ4สุดท้ายลบออกอีก1ลบ4ลบ1ก็เป็นลบ5อ้าวลบ1หย่อนลงไปไปคูณกับ2ก็จะกลายเป็นลบ2แล้วลบต่ออีก1ลบ2ลบ1ก็จะเป็นลบ3ถ้าเอา0หย่อนบ้างไปคูณกับ2 0คูณ2ก็ได้0ใช่ไหมคะแล้วไปลบออก1มี0ใช้1ก็เป็นไงล่ะก็ติดหนี้1สิคะอ้าวถ้า1บ้าง1หย่อนไปแล้วไปคูณ2 1คูณ2ได้2ลบออกอีก1ก็จะเหลือ1เอา2หย่อนลงไป2ไปเจอ2 2คูณ2เป็น4ใช่ไหมคะลบออกอีก1ก็จะเหลือ3เอา3หย่อนลงไป 3คูณ2ก็จะเป็น6ลบออก1 6ลบ1ก็จะเหลือ5แล้วถ้าเอา x หย่อนลงไป ก็ไปคูณ2 x คูณ2ก็คือ 2x ใช่ไหมคะแล้วก็ไปลบออก1มันก็กลายเป็น 2x ลบ1นั่นเอง 2x ลบ1อ้าว เขาบอกให้เขียนคำตอบด้วยความสัมพันธ์ระหว่างค่า x กับค่า y ให้เขียนให้อยู่ในรูปสมการก็จะเป็น y เท่าไหร่ล่ะ y เท่ากับนี่ไงตัวที่เราหาได้ตัวสุดท้ายเลย y ก็เท่ากับ 2x ลบ1นั่นเองโอเคมาโอเคเนาะ ตัวต่อไปตัวอย่าง ที่2ทำเหมือนกันเลยมีเครื่องจักรมาแล้วและมีตารางเข้ามา เอา x หย่อนลงไป หย่อนลงไปเสร็จไปยกกำลังสองถึงจะออกมาเป็นค่า y ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้า x เป็นลบ2หย่อนลงไปแล้วยกกำลังสองถ้ายกกำลังสองมันก็หมายถึงลบ2คูณกับลบ2 2ตัวนั่นเองใช่ไหมคะและกรณีนี้ลบคูณกับลบก็จะเป็นเครื่องหมาย บวกอ้าว2 2ก็จะเป็น4ต่อไปเอาลบ1หย่อนลงไปแล้วยกกำลังสองมันก็คือลบ1คูณกับลบ1 1คูณ1เป็น1จะ2สละคิดในใจ0หย่อนลงไปแล้วยกกำลังสอง0คูณ0ก็ยังคงเป็น0ใช่ไหมคะเอา1หย่อนลงไปยกกำลังสอง ก็คือ1คูณกับ1นั่นเองก็จะเป็น1ถ้าเอา2หย่อนลงไปแล้วยกกำลังสอง ก็จะเป็น2คูณกับ2 2 2 4อ้าวอันสุดท้ายถ้าเอา x หย่อนลงไปแล้วยกกำลังสองมันก็จะคือพี่ x คูณกับพี่ x x คูณ x ก็คือ x กำลังสองใช่ไหมคะ ลักษณะวันนี้ worksheet ก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่เราเติมกันเฉพาะช่อง y นะเติมเฉพาะช่อง y เอ๊ะใช่เปล่าจำไม่ได้ <laughs> เติมเฉพาะช่อง y หรือเขียนเฉพาะสมการจำไม่ได้ไม่เหมือนจะเติมช่อง y ด้วยเออใช่แบบนี้แหละแต่ไม่ต้องเขียนแสดงวิธีข้างหน้าอันนี้ครูแสดงให้ดูเฉยๆนะคะ พอเขียนในรูปสมการก็จะเป็น y เท่ากับ อะไรล่ะเมื่อกี้ x กำลังสองใช่ไหมคะ y เท่ากับ x กำลังสองโอเคนะจบปิ๊งไปตัวอย่างสุดท้าย เครื่องจักรเหมือนเดิมครูพยายามจะเอาตัวอย่างที่เป็นยกกำลังมาให้เพราะใน worksheet มันเป็นยกกำลังครูกลัวหนูลำบากในการพิมพ์บางคนอาจจะไม่ถนัดครูก็เลยใน worksheet มันไม่มียกกำลังก็เลยเอายกกำลังมาข้างนอกให้เห็นนะ เอา x หย่อนลงไป จากนั้นไปยกกำลังสองพอยกกำลังสองเสร็จบวกต่อด้วย 3 ถึงจะออกมาเป็นพี่ y นะคะ เพราะฉะนั้นเอาหย่อนลงไปลบ3แล้วไปยกกำลังสอง เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะลบลบก็เป็นบวกใช่ไหมคะ3 3 9จากนั้นเขาบอกว่าบวกต่อกับ3บวกอีก3 9 10 12อ้าวชึบ อ้าวต่อไปเอาลบ2หย่อนลงไป แล้วไปยกกำลังสองก็เป็น4ใช่ไหมคะแล้วบวกต่อด้วย3 4บวก3ก็เป็น7เอาลบ1หย่อนลงไปแล้วยกกำลังสอง ก็คือ1ใช่ไหมคะบวกอีก3 1บวกอีก3ก็เป็น4อ้าวถ้าเอา0หย่อนลงไปไปยกกำลังสองก็คือ0บวกต่ออีก3 0บวก3ก็เป็น3เอา1หย่อนไปยกกำลังสองก็จะเป็น1นะ1คูณ1ได้1นะค่ะอย่าเผลอเอา1ไปคูณ2นะ แล้วก็บวก3 1บวก3ก็จะเป็น4เอาต่อไปเอา2หย่อนเข้าไปยกกำลังสอง ก็จะเป็น4ใช่ไหมคะแล้วบวกต่อด้วย3 4บวก3ก็เป็น7ค่ะ เอา3หย่อนลงไปแล้วยกกำลังสองแล้วบวกด้วย3 3 3 9บวกอีก3ก็คือ12เหมือนเลขมันวนใช่ไหมคะเหมือนมันวนขึ้นมาใช่ไหมนะ ต่อไปถ้าเอา x หย่อนลงไปแล้วยกกำลังสอง ก็คือ x กำลังสองใช่ไหมแล้วบวกต่ออีก3ก็กลายเป็น x กำลังสองบวก3นั่นเอง เพราะฉะนั้นสมการข้อนี้ของเราเป็น y เท่ากับ เอา y มาก่อนนะตอนทำ worksheet อะครูเฉลยเอา y ขึ้นก่อนเท่า y เท่ากับ x กำลังสองบวก3นั่นเองอ้าวบอกไว้ก่อนใน worksheet จะมีข้อหารอยู่ในกรณีเขียนหารสมมุติว่าถ้ามันเป็น x หารด้วย3นะคะให้เขียนในรูปแบบ x ทับ3นะเพราะว่า ในเครื่องบางคนอาจจะเป็นแค่เครื่องหมายทับนะคะ ให้ใช้รูปแบบนี้นะ เอาไปต่อกันเลย ต่อด้วย worksheet อย่าลืมนะถ้าเป็นการหารเขียนเป็นแบบเครื่องหมายทับนะคะ ไป แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย